สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้อยู่กับ PUBG Mobile นะครับ วันนี้จะ ขายอะไรดีวะ <laughs> ขาย UC นะครับ ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่ 2 ราคานะครับ ก็เติมได้ ID ละอย่างละ 1 ครั้งนะครับ ของไม่มีหมดนะครับ โปรโมชั่น 1 ของไม่มีหมด โปรโมชั่นที่ 2 เติมได้ถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะ ก็ใครสนใจเติมก็ทักมานะครับ ก็ ส่วน วันนี้จะมาสุ่ม AK นะครับ AK เนี่ย ก็ก่อนสุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวชี้แจงเรื่องชุดก่อนชุดที่มาใหม่นะครับ ที่ผมจะมาขายในชุดข้าวโพดชุดไอเนี้ยพวกเนี้ยนะครับ ก็ ชุดเนี้ยผมคิดว่าผม ลังเลอยู่ผมจะมาขายดีไหมหรือจะ เอามาสอนเติมง่ายๆดีนะครับ เพราะว่าถ้าเติมเองมันก็จะเสียแวต 7% แพงกว่า แต่ถ้าผมขายก็จะถูกกว่าเติมเอง 2% เองมันนิดเดียวอ่ะก็เลยขอคิดอยู่นะ เพราะตอนเนี้ย ระบบมันเน่าชุดมันเข้าช้าเนี่ยชุดเนี้ยกว่าแม่งจะเข้าให้ผมเนี่ย แม่งรอวันหนึ่งอ่ะแต่ชุดอื่นมันเข้าไง นะครับ ก็เลยลังเลอยู่ส่วนสกินปืนเนี่ย ก็ มันก็เข้านั่นแหละปกตินั่นแหละ ไหนวะ ปืน100 นัดผม หาไม่เจอ <laughs> โอเค เดี๋ยวหาก่อนปืนกลเบาอ่ะเนี่ยแล้วเนี่ยพวกนี้ก็เป็นวันเห็นปะมันก็ได้ปกติก็เดี๋ยว <coughs> ขอคิดอีกหน่อยนึง นะครับ แต่คิดว่าก็ น่าจะสอนเติมเนี่ยง่ายดีขี้เกียจเติมให้ด้วยนะครับ ก็พูดเยอะละอ่ะเดี๋ยวนี้จะมาสุ่ม AK ให้ดูนะครับ ผมรำคาญเสียงรถผ่านมากเลยใครรู้วิธีปิดบอกเลยนะ อ่ะเติม10กล่องแรกเลย เติมก่อน อ๋อนึกว่าจะได้แล้วแบบปิดคลิปครับนึกว่าแบบเนี้ยนึกว่าได้แล้วปิดคลิปเลย อ่ะ10กล่องแรก ชุดออกไม่น่าเกลียดเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่10กล่องที่2ทำไมมันสุ่มกันได้20กล่องได้วะลูกค้าผม อ่ะกล่องที่30เฮ้ย บั๊กเปล่าวะ ทีมงานลืมเอาปืนใส่ป่ะครับ รับก่อน กล่องที่ เสียงมันดังไปป่าวะขอเบาเสียงอีกนิดนึง เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน อ่ะกล่องที่40หมวกมา ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ชุดขาดอันนี้ใช่ป่าวะขาดชุดไหนไม่รู้ลืมละอ่ะ กล่องที่50เกลือหรอวะ กล่องที่60 60นะ เอ้ยเกลือวะ70เอาจริงเหรอ80เฮ้ยซ้ำนั่นน่ะ90กล่องที่100เนี่ยแม่งออกแน่นอน ฟันธง โอ้ โหลืมบอกว่าเอาอะไรออกแล้วหมวกออกลืมบอก เอาปืน ลืมบอก ไม่เป็นไรปืนขอปืนอ่ะเนี่ยเนี่ยขอปืนนะขอปืนนะ ขอปืนนะปืน110ยึดแมงวัดดอ120เอ้ยปืนมาละ120กล่องปืนมาโอเค ผมคงไม่บ้าสุ่มหมดนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มอย่างอื่นบ้างอ่ะจะเอาไว้ผมอยากได้รถไง ไอ้รถในกล่อง RP อ่ะขอดูก่อนว่าอัพได้ไหมปืน AK ผมคิดว่าผมจะอัพแค่เวล ไม่พอว่ะ ขาด แม่งเอ้ยกะจะอัพเวล4ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันถ้างั้น ปืนผมไม่ค่อยมี ID เนี่ยมีสุดก็แค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย M4 เวล7 ID ก็เวล10เอง ID ไม่มีอะไรเลยไม่มีประวัติเล่นเลย <laughs> ดูดิไม่มีประวัติเล่นเลยไม่มีเวลาเล่นเลยโอเคนะครับก็ เคลียร์ออกแล้ว เนี่ยรอบก่อนตอนว่าคลิปก่อนเนี่ยผมสุ่มไอ้เนี่ยผมพยายามจะเอา skin นะไอ้เหี้ยพอเอาปุ๊บวันหนึ่งแม่ง AK นี้เข้าเลย ผมว่าโคตรเซ็งเลยทุกคน ใครทักมาน้องออมทักโอเคไม่เป็นไร โอเคครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะใครสนใจเติม UC ก็ทักมาในแฟนเพจนะครับวันนี้เพิ่งว่างส่วนชุดนี้ เดี๋ยวผมคลิกรูปไปดูปุ้งปุ้งปุ้งหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วล่ะหน้าเว็บหลักเกมมันก็มีเนาะ ก็ เสียแวต 7% นะถ้าเติมก็คิดเอาแล้วกันมันก็แพงกว่าเดิมนิดนึง นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้แล้วกันถ้ารับเติมนะ ใครรอไม่ได้ก็เติมไปก่อนเลยนะโอเคครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเติม UC ทักมาในแฟนเพจนะจ๊ะไปแล้ว